วิธีการใช้แก๊สกระป๋องนะคะ ก็ตามรายละเอียดวิดีโอเลยค่ะ
ไม่หมดนะครับ มันจะอยู่ของมันอย่างนั้น คือเลิกใช้อะถอดเสร็จปุ๊บก็ปิดจุกเหมือนเดิม คือแก๊สจะออกเมื่อเฉพาะเข้าไปที่หัวเตาแล้วโดนกดเท่านั้น หมายถึงว่าโดนกดออกอย่างนี้ครับ อ๋อ นี่พี่
อ๋อโอเคพี่ผิด
นี่มันยังไม่ได้มันล็อกไว้ผมก่อน
ขอโทษขอโทษ
ต้องคลายตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับ
อันดับแรกก็คือคลายตัวนั้นขึ้นก่อน
อย่าไปกดล็อกไม่ใช่ ผมก็ว่าเอ๊ะทำไมดันไม่ไป เสร็จปุ๊บก็ให้ร่องมาตรงนี้ครับ
ร่องให้ร่องมันตรง
ครับ แล้วดันตูดไปหน่อยหนึ่งให้มันเข้าร่องร่องที่หัวมัน
อืม
ไม่สนิทเสร็จปุ๊บก็กดตัวนี้ลงไปก่อนครับ
อ๋อกดล็อกไว้ตรงไหนตรงนี้นะนี้คือตัวกดล็อกให้เข้าร่อง
ต้องให้เข้าร่อง เข้าร่อง แต่มันยังไม่ มันจะหลวมอยู่ เพราะว่าเรายังไม่ได้กด
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บ
อ่า
เราก็กดตัวนี้ลง มันก็จะดันเข้ามาเข้าล็อกมัน
อ๋อกดดันดันคือดันตัวนี้
ดันลง
อ๋อตัวนี้คือดันออกดันขึ้น
อันนี้ดันขึ้น ถ้าดันขึ้นพี่เลิกใช้พี่ก็ต้องดันนี้ขึ้น เสร็จปุ๊บพี่ก็เอาตัวนี้ดีดขึ้นตัวล็อกนี้ออก หมายถึงว่า
ทำยังไง
ปุ๊บ นี้
เนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาอันนี้เอาขึ้นเหรอ
ก็จะออก ถ้าขึ้นหมายถึงของมันจะต้องอยู่ขึ้นอย่างนี้ตลอดนะครับ คือเรายังไม่ได้ใช้งานคือตัวนี้ต้องขึ้น เสร็จปุ๊บ เราก็เอาตรงเนี้ยที่สังเกตหัวมันจะเป็นร่องมันใช่ไหมครับ กระป๋องนะครับ
ค่ะค่ะ
พี่ก็เอาตูดเข้า แล้วก็เอาหัวมันเนี่ยมันจะแหย่เข้าไปที่ร่องมัน พี่ดูนะมันจะมีร่องแหย่อยู่ที่หัวนี้ คือเอานี้ขึ้น
ค่ะ
เห็นไหมพี่เห็นแกนหัวนี่ไหม
อ๋อ
เนี่ย หัวมันก็
เอาใส่เข้า
เราก็เอาร่องนี้มันจะตรงร่องมันอยู่แล้วครับ เนี่ยช่องมันก็จะเสียบเข้าไปที่รูกระป๋องนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะอยู่ตรงร่องนี้ พี่ก็
เอา
ดีดอันนี้กลับ เสร็จปุ๊บ แล้วพี่ก็กดอ่ะกดล็อกเลยมันก็จะล็อก
อันนี้จะใช้แล้วใช่ไหม
ใช่ เปิดติดเลย
ทำกินแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช้
ก็ ปิด ถ้าจะใช้ปุ๊บพี่ก็ปิด ตอนนี้ติดทำงานแล้ว หมายถึงว่า มันก็จะดีดล็อกของมัน เดี๋ยวนะพี่นะเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยมันก็จะติดทำงานแล้ว เพราะว่าเราเปิดมันเนี่ย แต่ถ้าเราจะปิดก็ ปิดมาที่ off เห็นป่ะมันจะเป็น off กับ on
ค่ะแล้วพี่ลองเปิดเลย
ครับ ให้มันดังเป๊ะสุดเลยนะ สุดเลย บิดให้สุดเลยครับ บิดให้สุด บิดไปทางนู้นนะครับ มันก็จะดังเป๊ะเหมือนเตาบ้านทั่วไปแหละแล้วก็ปิด
อ๋อ
พอปิดเสร็จปุ๊บเราก็ดันกลับ
อันนี้
แล้วเราก็เปิดเสร็จปุ๊บพี่ก็เอาตัวนี้ยกขึ้นมา
อันนี้คือการแกะออกนะถ้ากรณีไม่ได้เอาค้างไว้เตานะ
แกะออกครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ถ้าพี่ไม่จะไว้ที่เตาก็ได้พี่ก็
อืม
มันก็จะล็อกของมันอย่างนี้แล้วพี่ก็ยังไม่ได้กดลงไง
อืม
แต่ถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ของมันอย่างนี้แหละเราก็ปิดฝาไว้อย่างเงี้ยใช้ไป
อืม อืม
ถ้าเวลาเราใช้เราต้องเอาลงเนาะ
ตลอดถ้าไม่เอาหัวฝา ก็ต้องเอานี่ลงใช่
แล้วเราถ่ายให้ใหม่เราเอาไปเมืองจีนเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไวๆเอาใหม่ เอาไงก่อนตั้งแต่ขั้นแรกเดี๋ยว
อ่ะ
อ่า
เอาออกมาก่อนอ่ะ
เอาตั้งแต่ยังไม่มีหัวเตาเลยดีกว่าขั้นแรกขึ้นนะครับ
ตั้งแต่ โอเค
ค่ะ
แล้วก็ตรงร่องมันก็คือดันตูดกระป๋องออกไปทางด้านหลังนะครับ ให้ตรงร่องนะครับ มันก็จะดันออกเข้าไป แล้วเราก็เอาเข้าร่องมันนะครับ
อืม
ร่องเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาตัวนี้กดปุ๊บเข้าร่องใช่
อืม 对，正好么用手手机个，
ใช่เสร็จปุ๊บแล้วก็กดล็อกมันอีกทีนึงเนี่ยครับ
这是用的时候绑下来，喏。
ใช่ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็สตาร์ทได้เลยครับ แล้วก็บิดได้เลยนี่ครับ มันก็จะติดครับ แล้วพอเลิกใช้ก็ ปิดมาออฟ เสร็จปุ๊บแล้วก็ดีดอันนี้ขึ้น
อันนี้ก็ปิดแล้วเนาะ
ก็ ปิดแล้วครับแล้วก็อันนี้ก็จะเอาออก
แกะออกมา
แกะออกมาครับ นี่ก็จะออกตาม ของมันเลยครับ
แล้วก็เอาฝาจุกปิดไว้เหมือนเดิมอันนี้ก็คือแก๊สเราก็โอเคอยู่ใช่ไหมคะ
ปิดจุกเหมือนเดิม ไม่มันก็จะใช้ได้ตลอดครับไม่ออกครับก็ล็อกไว้อย่างนี้
อ่ะ อ๋อโอเค
ก็จะอยู่แบบนี้
แก๊สกระป๋องนี่ส่งไปรษณีย์ได้ไหม <coughs> อันนี้ถามดูนะ